ในยุคที่วงการร็อกไทยเฟื่องฟูที่สุด ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อโต ซิลลี่ฟูลส์หรือธนพลอินทฤทธิ์ฟรอนต์แมนเสียงทอง ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งยุค สองพัน กับบทเพลงในตำนานอย่างน้ำลาย บ้าบอ ไหนบอ ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ที่ยังคงสะท้อนในใจแฟนเพลงมาจนถึงทุกวันนี้ เสียงของโตไม่ใช่แค่ทรงพลังทางเทคนิค แต่มีพลังบางอย่างที่สื่อสารอารมณ์ลึกซึ้ง ดุดัน บริสุทธิ์ และจริงใจที่สุดในแบบที่หาได้ยากในวงการ เขาเลือกที่จะไม่เมา ไม่สูบ ไม่เสพ และไม่ใช้ชีวิตประมาทอย่างที่ร็อกสตาร์หลายคนเลือกเดิน ตรงกันข้าม โตใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบวินัย รักษาเสียงราวกับทรัพย์ล้ำค่า ไม่กินของทอด ไม่ดื่มเย็นจัด ไม่ตะโกนแม้ยามโกรธ ทุกอย่างเพื่อสิ่งเดียว เสียงที่เขาเชื่อว่าเป็นของขวัญจากเบื้องบน และในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นของเขา โตกลับเลือกเดินออกจากเวทีใหญ่สุดของชีวิตในปี สองพันหก จากซิลลี่ฟูลส์สู่วิถีแห่งศรัทธา จุดหักเหที่หลายคนไม่เข้าใจ แต่สำหรับโตคือคำตอบที่ตามหามานาน เขาเข้ารับอิสลามอย่างสงบ เปลี่ยนชื่อเป็นอิรฟานอินทริศและไม่หันหลังกลับ ไม่ใช่เพราะเบื่อ fame หรือเหนื่อยกับเพลง แต่เพราะเขาพบสิ่งที่ใหญ่กว่าเสียงปรบมือ คือความสงบ ความชัดเจน และเป้าหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ เขาศึกษาศาสนาอย่างลึกซึ้ง อุทิศชีวิตให้การละหมาด ศึกษาคัมภีร์ และดำรงตนในวิถีแห่งอีมานอย่างแน่วแน่ ไม่มีเครื่องดนตรี ไม่มีเวที มีเพียงหัวใจที่เขาวางลงบนมืออัลลอฮ์อย่างมั่นคง สิ่งที่น่าเหลือเชื่อคือ ในวันที่ทุกคนบอกว่าแบบนี้ไปไม่ได้หรอก โตกลับทำให้ทุกอย่างเป็นจริงด้วยความเชื่ออันแน่วแน่ เชื่อว่าเสียงต้องรักษาอย่างศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องวัดด้วยยอดวิว และเชื่อว่าความเงียบอาจส่งเสียงดังกว่าเสียงปรบมือของทั้งสนามพารากอน เชื่อที่ไม่มีใครเชื่อ แต่กลายเป็นจริงในแบบของเขาเอง โตจึงไม่ใช่ร็อกสตาร์แต่เป็นนักเปลี่ยนโลกคนหนึ่ง เขาคือเครื่องเตือนใจว่า หากเราเชื่อในสิ่งที่คนทั้งโลกมองข้าม แต่เราเชื่อด้วยหัวใจจริง สุดท้ายมันจะพาเรายังจุดที่โลกทั้งใบต้องหยุดฟังเราอย่างเงียบงัน